เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนถึงแห่ซื้อทองเก็บไว้วันนี้ดิฉันจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆใน หกสิบ วินาทีค่ะ หนึ่ง เพราะทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจเช่นเงินเฟ้อสูง ตลาดหุ้นผันผวน หรือความไม่มั่นคงทางการเมืองคนมักแห่ซื้อทองเพื่อป้องกันความเสี่ยงราคาทองมักเพิ่มขึ้นเมื่อสินทรัพย์อื่นร่วงเช่นหุ้นหรือค่าเงิน สอง เพราะป้องกันเงินเฟ้อ เมื่อค่าเงินลดลง เช่นเงินบาทหรือดอลลาร์ ทองคำมักยังคงมูลค่าได้ดี การถือทองจึงเหมือนเป็นการเก็บมูลค่าที่ไม่ถูกลดค่าตามภาวะเงินเฟ้อ สาม เพราะความมั่นคงระยะยาวทองคำเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานนับพันปีไม่เสื่อมสภาพไม่มีวันหมดอายุ สี่ เพราะมีสภาพคล่องสูง ทองคำขายออกง่ายมีตลาดรองรับทั่วโลก ในไทยก็สามารถขายที่ร้านทองได้ตลอดเวลาราคาตามตลาดโลก ทองไม่ใช่แค่ของหรู แต่คือเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงที่ควรมีติดมือไว้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย